ช่วงโบราณอุบาย
เจ๊ครับเจ๊ครับในการที่เราจะตั้งศาลพระภูมิที่บ้านเราเนี่ยนะครับนอกจากจะดูฤกษ์ดูวันที่ตั้งแล้วเนี่ยยังต้องดูตำแหน่งด้วยเหรอฮะเจ๊
แน่นอนสิโบราณก็ถืออ่ะ
นั่นน่ะสิครับกำลังจะถามเจ๊อยู่เลยเนี่ยครับว่าที่โบราณเขาว่าไว้อะครับว่าห้ามตั้งศาลพระภูมิใต้เงาเรือนโบราณว่าจะทำให้คนในบ้านอับโชคเนี่ยมันจริงเหรอเจ๊
ห้ามตั้งศาลพระภูมิใต้เงาเรือนโบราณว่าจะพาให้คนในบ้านอับโชคหรือเป็นอัปมงคลนั่นนะคะก็เพราะมีความเชื่อว่าศาลพระภูมิมีเทวดาหรือเจ้าที่เจ้าทางสิงสถิตอยู่เพื่อคอยปกป้องรักษาแต่หากตั้งศาลพระภูมิใต้เงาเรือนก็เท่ากับว่าผู้คนภายในบ้านอยู่สูงและไม่เคารพต่อเทวดาหรือเจ้าที่เจ้าทางจะเป็นเหตุให้เกิดอาเพศต่างๆไม่มีความเจริญรุ่งเรืองขาดโชคลาภไม่ประสบความสำเร็จเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะแต่ความมุ่งหมายที่โบราณสอนอย่างนั้นก็เพื่อป้องกันไม่ให้ตั้งศาลพระภูมิไว้ใกล้เรือนมากเกินไปเพราะจะเกิดอันตรายต่างๆได้เช่นควันธูปที่จุดอาจเป็นมลพิษสร้างความรำคาญหรือเกิดไฟไหม้บ้านได้ฉะนั้นควรตั้งศาลพระภูมิไว้ในที่ที่สมควรห่างจากตัวบ้านพอสมควรนั่นเองค่ะ
อ๋อที่แท้เขากลัวว่าไฟฟืนจะไปไหม้บ้านหรือไม่ก็ควันเนี่ยนะจะไปควัดพัดทำความรำคาญให้คนอยู่ในบ้านนี่เองไงเจ๊
ใช่เจ๊จะบอกให้นะโบราณเนี่ยนะเขาจะทำอะไรเขาต้องมีที่มาแล้วก็ที่ไปสม่ำเสมอจ้ะ
ใช่เลยล่ะครับเจ๊จริงๆแล้วเนี่ยนะครับการที่เราจะศึกษาประเพณีวัฒนธรรมความเชื่อของคนยุคก่อนๆเนี่ย
ถูกต้อง
เราก็สามารถศึกษาได้จากโบราณอุบายนี่เองนะครับ
แน่นอนและสารรู้ไหมวันนี้นะเนื่องจากเป็นโอกาสพิเศษเพราะว่าเทปเจ๊รู้สรรหามาเล่าเนี่ยเป็นเทปสุดท้ายแล้วเจ๊ก็มี นี่
อะไร
แขกสองแขก
แขกรับเชิญพิเศษ2คนเจ๊อย่าบอกนะว่าหมายถึงพี่ชิงชัยกับพี่เอมมี่สองลูกศิษย์เอกของเจ๊
เจ๊เขาบอกเลยนะ ถ้าไม่ได้สองคนนี้นะเจ๊เหมือนกับขาดมือขาดเท้า เพราะว่าสองคนนี้นะไปลุยภาคสนามให้เจ๊ตลอดเลยอ่ะ
ครับ
กุมารชิงชัย เอมมี่ ว้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตัวจริงด้วยอ่ะ
กุมาร
ได้เจอตัวจริงครับ
โอ้ยตื่นเต้น
อยากเข้ามาในศูนย์บัญชาการแห่งนี้ตั้งนานแล้วครับเจ๊
ผมอยากยืนเทียบกับชิงชัยมานานแล้วครับโอ้โห
เจ๊ยืนทำไมล่ะ
<laughs>
ชิงชัย
ครับผม
เท่ากับเอวสิเท่ากับเอว
เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับพี่คมสันครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ
เป็นไงฮะอยู่ข้างในเย็นกว่าอยู่ข้างนอกไหมฮะ
เย็นกว่ามาก ครับผมโอ้เจ๊ปล่อยผมออกไปตากแดดตากลมมา
เยอะฮะ
ดำแล้วยังดำขึ้นมาอีก
ยังดำเหมือนเดิมยังดำเหมือนเดิมครับ
ทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนที่ออกไปทำงานภาคสนามให้พวกเราเนาะ
ครับ
ก็มีไปเจอเรื่องราวต่างๆไปมาหลายภาคภูมิภาคเลยเนาะ
ครับ
ได้มีที่ไหนที่พี่เป็นความทรงจำประทับใจบ้างไหมฮะ
โถ้าประทับใจเหรอ
ติด
อืม
อย่างผมเนี่ยจะชอบเทปแรกที่ผมได้มาทำเป็นลูกสมุนของเจ๊ก็
ไป
อืม
คือตอนเซลฟี่
เซลฟี่
fever ตอนนั้นก็จะไปตามหาไอ้ไม้เซลฟี่ที่ฮิตๆกัน
อืม
โอ้
อืม
ไปแถวในมาบุญครองอะไรอย่างนี้
ฟังดูไม่ใช่เรื่องที่ยากลำบากเลยทำไมถึงประทับใจ
แต่มันเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับเราครับพี่ มันเป็นการที่สำหรับเรานี่มันยากมาก
อื
เอมมี่เขาได้ไม้เซลฟี่
ในการที่จะเริ่มต้น แต่ถ้าตอนประทับใจก็มีอย่างเซ็กซี่แพนเค้กล่าสุดนี้ก็ประทับใจ
เออ
ได้ไปอาบน้ำกับน้องแพนเค้ก
เออ
โอ
อื
คนส้วยนะฮะ
สวย
ม
ประทับใจมาถึงทุกวันนี้
เลิศ ไม่ลืมไม่ลืม
ไม่ลืมไม่มี
และลูกกอก
โอ้โหของ
วันลืม
ของแม่แล้วลูก
ผมนี่มันแบบว่ามันเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับชีวิตผมบ้างเลยครับที่ผมได้ทำงานให้เจ๊เนี่ยครับผม
อะไรล่ะอะไรซิ่งอะไรซิ่ง
อืม
ประทับใจอะไรที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นการได้ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์กับเจ๊รู้
เออ
การได้ไปแช่น้ำแร่ออนเซ็น
โอ้
เออ
โอ้โหแบบแล้วมีอีกหลายเรื่องมากมายแล้วที่ผมแบบไม่คิดว่าชาตินี้ผมจะได้สัมผัส
แต่มีผมเนี่ยตัวส่วนตัวนะผมอิจฉาพี่ๆเขาเนอะอย่าง
ใช่
ครับ
พี่ชิงชัยเนี่ย
เข้าไปของจริง
ได้ไปเจอคุณครูอ่ะ
โอ้ยคุณครูสวยใช่ไหมครับ
คุณครูอ่ะคุณครูสวยที่สุดอ่ะ
สวยแบบสี่มิติเลยครับพี่คมสันครับ
ผมนี่อยากเป็นนักเรียนน่ะ
เหรอ จริงเหรอ
สวยมากครับเจครับ
สวยมากสวยมาก
ผมมาบอกแล้วว่าผมขอออกไปผมอยากแต่งชุดนักเรียนผมอยากโดนคุณครู
เน่อยากจะเป็นนักเรียนโคง
โอ้ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะพี่
ตีก้นตีก้นน่ะผมอยากโดนอ่ะ
แต่ว่าตอนที่ผมรู้สึกว่าผมรักมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือตอนที่ผมได้ไปบุกช้างศึกถึงรังเลย
คือ
โอ้ตอนนี้
ทีมชาติไทยทีมไม่ได้ไปบุกช้างไม่ได้ไปหาช้าง
ที่กิเลนวอลเล่ใช่ครับผม ไปหาช้างศึกทีมชาติไทยของเรา
ที่อ๋อ
ยืนประกบกับแบบเมสซี่เจใกล้ๆเลย
โอ
โอ้ย้แต่ตอนนี้เป็นตอนที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากนิด
ไม่ใช่เจ
ยากลำบากนิดนึง
นึง โอ้โห
เหรอ
ทำไม
เพราะว่าต้อง
เพราะว่า
ยากยังไงยากยังไง
มัน exclusive นะพี่คมสันครับ
มันมี exclusive เพราะว่า แคมป์ทีมชาติเนี่ยกว่าจะเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ยากไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้วันนี้มีความสุขมากๆเลยครับได้เจอพี่ๆทั้งสองคนตัวจริงๆเลยเป็นๆ
ครับ
ใช
นะ
่
เนื่องจากวันนี้ร้านเจรู้ของเราเนี่ยก็ถึง
ปิดกิจการ
การเราต้องปิดกิจการซะแล้วนะ
โอ้ยใจหาย
เอาจริงอ่ะเนี่ย
วันนี้พวกพี่ๆมาเยี่ยมร้านเนี่ยก็ถือว่าเป็นกุศลมากเลย
กุศล
ที่ทำให้ร้านเราต้องปิดลงแบบนี้นะ
ขอบคุณมากครับพี่
ผมก็จะให้พี่ๆทั้งสองคนเนี่ยได้มีโอกาสกล่าวปิดรายการ
จ้ะ เกาลา จ้ะ
ครับ
โอ
กับคุณผู้ชม
้
แหม
แหมงานยากซะด้วย
ต้องบอกว่า
เกาแบบซึ้งๆหน่อยนะ
น่าเสียดายมากๆนะครับเพราะว่ารายการเจรู้เนี่ยนอกจากสนุกสนานแล้วเนี่ยยังมีสาระความบันเทิงมากมายให้กับคุณผู้ชม
จ้ะ
ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารายการเจรู้นี่เราตั้งใจทำกันมาก
ก็บอกแล้ว จ้ะ
เห็นอาจจะมีสนุกสนานอะไรอย่างนี้แต่
อืม
ในทุกอย่างมันมีอุปสรรคแล้วก็มีขั้นตอนในการทำที่ยุ่งยากนะฮะก็
อืม
อยากจะขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจที่มีมา
จ้ะ
อืม
ณโอกาสนี้ด้วยละกันนี
ใช่
อืม
่
ต้องขอบคุณนะเราก็ต้องขอบคุณน้องเอมมี่แล้วก็น้องกุมารชิงชัยเนาะ
อืม ที่ออกไปตกระกำลำบากเพื่อพวกเรานะ
ถ้าไม่ได้ใช่ นี่เป็นมือซ้ายมือขวาของเราเลยนะเนี่ยถ้าไม่ได้เขาสองคนนะ
อืมแล้วผมมือไหนอะ
ไม่ได้
แล้วผมมือไหน
เท้ามา ถ้าไม่ได้เขาเนี่ยนะคะเราจะไม่สามารถรู้สิ่งที่ดีๆแล้วก็ของจริงด้วยเพราะมัวแต่มานั่งทะเลาะกันว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริงสองคนเป็นผู้ตัดสินว่าจริงค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วรวมถึงยังมีทีมงานอีกเยอะแยะมากมายที่ไม่ได้ออกมาข้าง
ใช่ครับผม
ถูกต้อง
หน้าที่ช่วยหาเรื่องหาราวมา นำเสนอกันในแต่ละวีคนะ
ใช่จริงๆแล้วยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายในโลกใบนี้นะ
ครับ ใช่ฮะ
ที่เรายังค้นหาไม่เจอหรือค้นหาเจอแล้วเรายังไปไม่ถึงคิดจะไปไหมเนี่ยคิดจะไปไหม
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยงไก่
เหรอ
เขาก็ดูนั่นดู พี่ๆทั้งสองคนครับลาคุณผู้ชมหน่อยครับ
โอ้โห แล้วไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมครับรายการเจ๊รู้ของเราหมดเวลาซะแล้ว โอ้โหพี่แอม
จนกว่าจะพบกันใหม่ครับเราทั้ง4คนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีครั
ดีครับ
บ
บ๊ายบาย